อัตรากำไรขั้นต้นสำคัญแค่ไหน ชี้เป็นชี้ตายบริษัทได้เลยทีเดียวนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาไขความลับนะคะ จากตัวเลขนะคะที่ซ่อนอยู่ในงบการเงินของกิจการค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะเริ่มจากสัดส่วนทางการเงินนะคะ ที่หลาย ๆ ท่านนะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ ซึ่งก็คืออัตรากำไรขั้นต้นหรือว่า gross profit margin ค่ะ gross profit margin นะคะหรือว่าอัตรากำไรขั้นต้นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ratio นะคะอย่างง่าย ๆนะคะ ที่สามารถชี้เป็นชี้ตายให้กับกิจการได้เลยทีเดียวนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตัว gross profit margin นะคะมันหาได้จากอะไรนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะมันจะบ่งบอกอะไรให้กับกิจการเราได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราลองมาฟังกันดูเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปถึงคำว่าอัตรากำไรขั้นต้นนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องรู้จักกับคำว่ากำไรขั้นต้นนะคะ หรือว่า gross profit กันซะก่อนนะคะ ซึ่งการหากำไรขั้นต้นตัวนี้นะคะ ก็เกิดจากการที่เราเอายอดขายนะคะ สมมติว่าบริษัทเราขายสินค้าเนาะเราก็เอายอดขายที่เกิดจากการขายสินค้าเนี่ยค่ะหักด้วยต้นทุนของสินค้านะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นต้นทุนของสินค้านะคะ หรือว่าค่าใช้จ่ายใด ๆ ที่ทำให้สินค้าเราเนี่ยพร้อมที่จะขายได้นะคะ ส่วนนี้เองเนี่ยค่ะเราก็จะเรียกว่ากำไรขั้นต้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเราซื้อสินค้ามา 100 บาทนะคะ อันนี้เราเรียกว่าต้นทุนของสินค้าที่ขายนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะตั้งราคาขายเราก็ตั้งให้มันมากกว่า 100 บาทถูกไหมคะ เพื่อให้เรามีกำไรนะคะ สมมติว่าเราขาย 120 บาท เพราะฉะนั้นเอายอดขาย 120 บาท หักต้นทุนของสินค้าที่ขาย แปลว่าเรามีกำไรขั้นต้นอยู่ 20 บาทแบบนี้นะคะ แต่ในกรณีที่บางกิจการนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาขายเท่าทุน ซื้อมา100ขาย100หรือซื้อมา100ขาย 80 บาท อันนี้เรียกว่าขาดทุนขั้นต้นนะคะ อันนี้ที่เราพูดถึงกันนะคะ ก็คือพูดถึงสินค้าที่เป็นสินค้าปกติทั่วไปนะคะ ไม่ได้ขึ้นลงตามราคาตลาดนะคะ แต่ว่าสินค้าที่ขึ้นลงตามราคาตลาด เช่น ทองคำน้ำมัน หรือว่ายางพาราพวกนี้นะคะ ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่เกิดขาดทุนขั้นต้นขึ้นมานะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ย ราคาสินค้าณวันที่ขายอะค่ะมันต่ำกว่าราคาสินค้าที่เป็นต้นทุนของเราค่ะ กลับมาในกรณีที่เราขายสินค้าที่เป็นสินค้าปกติทั่วไปนะคะ แต่ว่าเกิด GP นะคะที่เป็น GP ติดลบ หรือที่เราเรียกว่าขาดทุนขั้นต้นนะคะ หรือว่าเรามีกำไรขั้นต้นนะคะ หรือว่า GP เนี่ยน้อยมากๆนะคะ ซึ่งมันไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายอื่นๆ เช่น เงินเดือนพนักงานในออฟฟิศหรือค่าน้ำมันค่าขนส่งแบบนี้นะคะ เราก็ต้องกลับมาพิจารณาแล้วค่ะว่าการขายสินค้าตัวนี้ของเราเนี่ยเราจะต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรบ้างนะคะ เช่นเราจะต้องเพิ่มยอดขายไหม เพิ่มราคาขายต่อหน่วยได้ไหมนะคะ หรือว่าเราจะลดต้นทุนของตัวสินค้าเนี่ยบ้างได้ไหม เช่น การที่เราไปหาซัพพลายเออร์เจ้าอื่น ๆ ที่ทำให้ราคาต้นทุนของสินค้าที่เราซื้อมาเนี่ยลดลงได้แบบนี้ค่ะ หลังจากที่เราทราบวิธีการคำนวณหา กำไรขั้นต้นกันแล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูกันว่าวิธีการหาอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยเราจะหาได้จากอะไรนะคะ ก็คือง่ายๆเลยค่ะ ก็คือการเอากำไรขั้นต้นเมื่อสักครู่นี้นะคะ หารด้วยยอดขายค่ะ แล้วคูณด้วย 100 นะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วถ้าจะให้วิเคราะห์นะคะ ธุรกิจของเรานะคะ ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็สามารถหา gross profit margin นะคะ ของแต่ละ product นะคะ แต่ละลายสินค้าของเรานะคะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นชัดขึ้นนะคะว่าสินค้าของเราแต่ละประเภทนะคะ ตัวไหนนะคะที่มีศักยภาพในการทำกำไรให้กับกิจการของเราได้มากนะคะ แล้วก็ตัวไหนที่ทำได้น้อย เราอาจจะต้องไปแก้ปัญหานะคะ ในจุดของตรงนั้นด้วยเช่นกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่นในกิจการของเรานะคะ มีสินค้าอยู่ 3 ตัวนะคะ A B C นะคะ แล้วเราก็ไปคำนวณหา gross profit margin ของแต่ละตัวมาแล้วนะคะ ว่าสินค้า A นะคะมี gross profit margin อยู่ 5% นะคะ สินค้า B นะคะมี gross profit margin อยู่ 30% นะคะ แล้วก็สินค้า C cat นะคะมี gross profit margin อยู่ 40% นะคะ ซึ่งถ้าเรามีงบประมาณนะในกำลังการผลิตของเรานะคะ ที่จำกัดเนี่ยเราจะโฟกัสที่ตัวไหนคะ ที่จะเร่งการผลิตตัวนี้ออกมานะคะ ก็แน่นอนก็ต้องเป็นตัวสินค้าที่เป็นสินค้า C ถูกไหมคะ แล้วก็ในส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็จะไปโฟกัสที่สินค้า A ค่ะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขานะคะทำไมเขาถึงมี gross profit margin ที่ต่ำกว่าเพื่อนๆนะคะ ซึ่งตรงนี้เองนะคะในภาพรวมแบบนี้นะคะ เราก็จะสามารถบริหารจัดการนะคะ ในองค์กรของเราหรือในกิจการของเราได้อย่างตรงจุดค่ะ นอกจาก gross profit นะคะ จะใช้ในการประเมินความสามารถในการทำกำไรของสินค้าแต่ละตัวนะคะ gross profit margin นะคะ ยังช่วยให้เรามองเห็นถึงปัญหานะคะของสินค้าในแต่ละกลุ่มได้อีกด้วยนะคะ ว่าเกิดจากอะไร วิธีการวิเคราะห์นะคะก็คือเอา gross profit margin นะคะของปีนี้นะคะ เทียบกับ gross profit margin ของปีก่อน แล้วเราก็มาดูเทรนด์ค่ะว่าเทรนด์ของ gross profit margin ของสินค้าตัวเดียวกันเนี่ยมันลดลงหรือเปล่านะคะ ซึ่งถ้าเกิดมันลดลงเนี่ยค่ะ เราก็ต้องไปตรวจสอบแล้วค่ะ แล้วก็ไปหาสาเหตุค่ะ ว่าทำไม gross profit margin ของสินค้าตัวนี้ถึงลดลงค่ะ อีกสาเหตุนะคะที่อาจจะทำให้ gross profit margin เนี่ยลดลงก็อาจจะเป็นที่ว่าต้นทุนน่ะมันสูงขึ้นนะคะ อาจจะต้องกลับไปดูนะคะว่าเป็นเพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าเครื่องจักรเนี่ยของเราอ่ะมันต้องซ่อมแซมมากขึ้นหรือเปล่า มันก็เลยมีต้นทุนส่วนนี้ที่สูงขึ้น หรือว่าพนักงานในรายการผลิตของเราเนี่ยจำนวนเท่าเดิมเนาะแต่ว่าผลิตสินค้าได้ลดลงนะคะ ดังนั้นนะคะ กิจการก็ต้องหาวิธีนะคะ เพิ่มประสิทธิภาพให้กับพนักงานค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ยอดขายนะคะ แล้วก็ต้นทุนนะคะ ที่เราเอามาคำนวณ gross profit margin นะคะ ก็ต้องเป็นยอดที่เชื่อถือได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ gross profit margin ของแต่ละปีแต่ละปีที่เราเอามาเทียบกันนะคะ ก็ต้องอยู่บน standard เดียวกันนะคะ เพื่อให้สามารถเปรียบเทียบกันได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ การเก็บข้อมูลนะคะ เพื่อใช้ในการทำ management report หรือว่ารายงานสำหรับผู้บริหารนะคะ ก็ต้องเป็นยอดที่เชื่อถือได้ เพื่อให้รายงานสำหรับผู้บริหารตัวนี้ค่ะ เป็นรายงานที่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้วิเคราะห์ได้จริงนะคะ เพื่อใช้ในการประเมินสถานการณ์ต่างๆ ได้นะคะ เพื่อให้กิจการนะคะสามารถแข่งขันได้ในตลาดนะคะ ที่นับวันจะมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นในด้านของการแข่งขันนะคะ เพื่อให้กิจการเนี่ยสามารถอยู่ได้นะคะ แล้วก็เติบโตได้ในที่สุดค่ะ เพียงเท่านี้นะคะก็ worry free ไม่มีปัญหาค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราคอยติดตามกันนะคะว่าในคลิปถัดๆไปนะคะ เราจะเอา ratio อะไรนะคะมาฝากแล้วก็จะมาบอกกันว่าในแต่ละ ratio เนี่ยเราจะดูยังไงนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพนะคะของการใช้งาน management report ไปได้ให้ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับเพจ AccountBiz Consult ของเราด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่รับชมผ่านทาง YouTube นะคะ ก็ฝากกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดอยากจะรู้จักกับเราเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถไปที่เว็บไซต์นะคะ www.easthailand.com ได้เลยค่ะ